คุณหมอคะ ทำไมโบกรามรอบนี้ไปแล้วแก้มหนูดูคล้อยๆ สวย สวัสดีค่ะ หมอมิมนะคะ วันนี้ เช่นเคยหมอก็จะมีเรื่องมาเมาส์ในหัวข้อที่ชื่อว่า หยุดโบกรามซ้ำๆ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำให้เกิดสิ่งนี้ตามมา ผู้หญิงสาวทุกคนก็ค่อนข้างจะเกลียดกรามของตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะคะ ว่าเทรนด์หน้าสวยพิมพ์นิยมแบบสาวไทยสาวเอเชียเนี่ยก็จะชอบแบบแนวหน้าเรียว หน้ารูปไข่ หน้าเรียว ยาว แหลมซะส่วนใหญ่เนาะซึ่งเจ้าตัวกรามนี่แหละก็จะเป็นอุปสรรคตัวขัดขวางการมีหน้าเรียวงามของพวกเราเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นการมีกรามมันก็จะทำให้หน้าดูบานดูใหญ่ดูกว้าง การโบท็อกซ์ลดกรามเนี่ยก็จะเป็น วิธีที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วที่สุดที่ทำให้หน้าเรียวงาม แล้วหลังจากที่ เราได้เริ่มโบท็อกซ์กรามไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะหยุดมันได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรับหน้าเดิมก่อนที่เราจะเติมโบได้นะแต่รู้หรือไม่คะว่าจริงๆแล้วกรามของเราเนี่ยมันก็เป็นตัวช่วยพยุงแก้มเนื้อแก้มของเราด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยแก้มของเรามันก็เริ่มหย่อนคล้อยเนาะตามกาลเวลาตามสังขาร ซึ่ง พอเราฉีดโบท็อกซ์กรามซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยก็จะมีคนไข้บางคนที่มาหาหมอด้วยว่า เอ๊ะคุณหมอคะทำไมหลังๆหนูเติมโบท็อกซ์กรามไปแล้วหนูรู้สึกว่าแก้มหนูมันดูคล้อยๆ นั่นล่ะค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ไปหยุดฉีดโบท็อกซ์ตอนนั้นน่ะก็ไม่ทันแล้วค่ะ แก้มก็คล้อยไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมา support แกก็ไม่ได้มีอะไรมา support แก้ม ตอนนั้นก็ต้องไปแก้ด้วยเรื่องเครื่องยกกระชับ เรื่องการใช้ฟิลเลอร์ เรื่องการร้อยไหมต่างๆ นานา ก็มีการเสียทรัพย์กันเพิ่มเติมกันไป เพื่อให้ใบหน้าเรียวงาม สาวที่ขยันโบกรามอะค่ะ เมื่ออายุ สามสิบห้า ขึ้นไปก็อาจจะต้องยั้งยั้งนิดนึง อาจจะคุณหมอหมอแนะนำว่าอาจจะใช้ปริมาณ unit ของโบท็อกซ์ต่อครั้งลดลง หรือว่าฉีดให้ห่างขึ้น หรือว่าใช้ร่วมกับเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติม เช่นโบท็อกซ์ลดกราม ร่วมกับการฉีดโบท็อกซ์คลายกล้ามเนื้อคอ หรือ platysma band เพื่อให้ใบหน้ามันยกกระชับขึ้น หรือว่าร่วมกับการฉีดที่เรียกว่าเทคนิคว่า Botox lifting หรือว่าอาจจะใช้นวัตกรรมเทคนิคอื่นไปเลยที่ไม่ใช่การโบท็อกซ์ลดกรามเพื่อให้รูปหน้าเรียว เช่นอาจจะเป็นเรื่องการใช้เครื่องยกกระชับอัลตราซาวด์หรือว่าการใช้ฟิลเลอร์ หรือว่าการใช้ร้อยไหมเป็นต้นนะ ก็วันนี้ก็มาฝาก ความรู้สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความกันเหมือนเดิม ก็ถ้าชอบ เนื้อหาความรู้สวยๆงามๆสั้นๆ กระชับไม่เว่นเวอร์แบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพจสวยย้อนวัย by หมอมิมได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ